สวัสดีครับผม วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนบูทลมนะครับ เดี๋ยววิธีบูทลมมีสอนขั้นตอนง่ายๆนะครับ มีวิธีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ ให้กด A บวกคลิกซ้ายครับ ให้มันได้อย่างนี้ครับ A คลิกซ้าย A บวกคลิกซ้ายครับ ฝึกให้แบบว่าคล่องเลยครับ แบบว่าแบบว่าให้ชินเลย A คลิกซ้าย A คลิกซ้ายครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ เป็นวิธีฝึกบูทคนครับผม ต้องใช้ในขั้นตอนนี้เพราะว่ามันเป็นการแบบว่าฝึกให้แบบว่าให้เราชินด้วยครับ เพื่อแบบเวลาทำจริงๆมันจะแบบมันจะแบบไม่ค่อยเกร็งมันจะ smooth ครับ วิธีทำก็คือกดคลิกซ้ายบวกคลิกขวา คลิกซ้ายขวาแล้วก็ spacebar ผมทำให้ดูครับ นะครับ ดูถ้ามันดูนี้เลย นะครับ เออเดี๋ยวผมลองบูทลมให้ดูนะครับ ใช้สองหลักการนี้มารวมกันครับ แล้วกดมา นี่ครับ นะครับ เอ่อคุณ ลองก้มอีกรอบได้ไหมครับ นี่ครับ
ฮะเอ้ยเชื่อว่ามันไม่คนกระจอกอ่ะเฮียกูซัดเราเฮียกูซัดพวกแม่งจะมอบเลยยะเอ้ยพวกกู attack โอเคเชื่อกูฟังเราชัวร์นะ that no way ฉันสมาร์ทฟ้าโอเคเชื่อพวกแม่งกระจอกกูบริษัท no play เชื่อกูสื่อดำมันดูสัตว์เลย hell no เชื่อพวกกูไม่โหดสัตว์เลยว่า ho ho เชื่อกูตบเด็กร้องไห้ว่า ho ho มากูซัดไปปืนกูเลยว่าครึเปล่าเปล่าเชื่อกูซัดมึงกลับมาวิ่ง now now เชื่อพวกกูไม่โหด so fucking down down เชื่อกูเลยมึงกลับมา again now now now.